สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว mgbig คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Seven Knights นั่นเอง โอเคเนาะก็สืบเนื่องมาจากเมื่อเช้าเว้ย มันมีกิจกรรมโผล่มากิจกรรมหนึ่งกิจกรรมอ่ากงล้อนำโชคใช่ไหมเดี๋ยวเขาที่แจ้งเตือนเขาที่ประกาศ โอเค กิจกรรมวงล้อนำโชคเคลียร์ภารกิจมากมายรับของรางวัลเช่นพีหน้าใบเลือกอุปกรณ์ Seven Knights ที่ปลุกพลังแล้ว แล้วก็ใบเลือกอัศวินหกดาวอ่ะเข้าไปดูกัน อ่ะกิจกรรมวงล้อนำโชค ก็ระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเวลา เจ็ดนาฬิกานั่นเอง โดยที่กิจกรรมวงล้อนำโชคนั้นก็จะมีให้ทำอยู่ สาม กิจกรรมด้วยกัน ก็จะมีบรรลุภารกิจรายวัน หมุนวงล้อ แล้วก็แลกของสะสมการหมุนวงล้อนั่นเอง โดยที่ทุกครั้งที่บรรลุภารกิจแต่ละภารกิจจะได้รับรางวัลทันที สองหมื่น ทองอ่าและเมื่อบรรลุภารกิจทั้งหมด ห้า ภารกิจจะได้รับโอกาสในการหมุนวงล้อหนึ่งครั้ง เมื่อจำนวนในการหมุนวงล้อถูกสะสม ก็จะสามารถรับของรางวัลได้ตามจำนวนครั้งที่สะสมโดยภารกิจประจำวันของกิจกรรมนี้ก็จะมีเช็คชื่อ ผจญภัย สาม ครั้ง ลง arena สาม ครั้ง ลง dungeon พิเศษ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ไต่หอคอยไม่มีที่สิ้นสุด หนึ่ง ครั้ง จะเป็นหอทองก็ได้นะอ่า โอเค ของขวัญที่ทำการแลกมานั้นจะตรวจสอบได้ที่กล่องจดหมาย ก็คือของขวัญจะไปโผล่ที่กล่องจดหมายนั่นเอง เฮ้ย นี่มันสลับกันนี่หว่า มัน อ๋อ ข้อความมันต่อกันแต่มันเอาภาพมาแทรกทำไมวะเนี่ย ก็จะเป็นของขวัญที่ได้จากการหมุนวงล้อเนาะ แล้วก็ของขวัญจะเก็บอยู่ในกล่องจดหมายได้เป็นเวลา สาม วันเหมือนไอเทมทั่วไป โดยที่การลงผจญภัย ลง dungeon พิเศษ ลงหอคอยไม่มีที่สิ้นสุดนั้น จะต้องผ่านหอคอยด้วย ผ่านไอ้พวกนี้ด้วย ถึงจะบรรลุเงื่อนไข แต่สำหรับ arena นั้นไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็สามารถบรรลุเงื่อนไขได้เลย โอเคเนาะ อ่ะ ต่อมา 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 อ่ะ ต่อมาเรามาดูของรางวัลจากการหมุนวงล้อมั่ง ของรางวัลจากการหมุนวงล้อก็จะมีใบเรียกอัศวิน สามถึงหก ดาว ใบเรียกอัญมณี สี่ถึงหก ดาว ใบเรียกแร่สีทอง ใบเรียกเครื่องประดับ สี่ถึงหก ดาว และใบเรียกท่าสามดาว ก็จะเป็นหมุนวงล้อแบบสุ่มนั่นเอง โอเค ต่อมาก็จะเป็นของรางวัลจากการสะสมการหมุนวงล้อ โดยที่การสะสม สาม ครั้งนั้นก็จะได้ใบเลือกอัศวิน หก ดาว หนึ่งใบ หก ครั้งก็พีน่าหนึ่งตัว เก้า ครั้งก็ใบเลือกอัศวิน หก ดาวอีกหนึ่งใบ สิบสอง ครั้งก็ใบเลือกอุปกรณ์ Seven Knights ที่ถูกปลุกพลังหนึ่งใบ และ สิบห้า ครั้งก็ใบเลือกอุปกรณ์อัศวิน ใบเลือกอุปกรณ์อัศวินอะไรล่ะ ใบเลือกอัศวิน หก ดาว หนึ่งใบนั่นเอง ก็สรุปแล้วถ้าจบกิจกรรมเราก็จะได้ใบเลือกอัศวิน หก ดาวถึง สาม ใบด้วยกัน พีน่าหนึ่งใบ แล้วก็อุปกรณ์ปลุกพลังของ Seven Knights แบบเลือกหนึ่งชิ้นนั่นเอง ชึบชึบชึบอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากิจกรรมกันเลย กิจกรรมก็นี่จะโผล่ที่ขวาล่างนั่นเอง กิจกรรมวงล้อเสี่ยงโชค อ้าว ทำไมชื่อมึงไม่เหมือนกันล่ะ แหม อ่ะ ภารกิจหนึ่งวันก็จะมีอยู่สามอย่างนี้เนาะ เช็คชื่อผจญภัย arena dungeon และก็หอคอย ผมก็ทำไปหมดแล้ว ผมก็กดรับเลยอย่างละ สองหมื่น ชิบ โอเค ถูกส่งจดหมายแล้ว อ่ะ ถูกส่งไปแล้ว ถูกส่งไปแล้ว อ่ะ อันนี้ยังหมุนไม่ได้ เพราะยังทำ quest ไม่เสร็จ ทำ quest ให้เสร็จห้าอัน แล้วก็อันสุดท้าย สรุปทำห้าก็จะได้วันละหนึ่งแสนนั่นเอง อ่ะ หมุนวงล้อได้อะไรจ๊ะ ใบเรียกอัญมณีสี่ถึงหกดาวอ่ะถูกส่งไปยังกดจดหมายแล้ว รับของรางวัลสะสมวงล้อปุ๊บออกก็มีหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ยังแลกไม่ได้ต้องมาสะสมเพิ่มถึงจะแลกได้ก็กิจกรรมมันให้ทำสิบห้าครั้งใช่ไหมสิบห้าครั้งก็เริ่มแต่วันที่สิบเอ็ดก็จะไปจบทุกกิจกรรมทุกอย่างก็จบวันที่ยี่สิบหกนั่นเองก็ใครที่ทำพลาดก็จะทำพลาดได้สี่ครั้งเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ถึงวันที่สามสิบพอดีโอเคเนาะ ก็พยายามหมั่นทำทุกวันล่ะจะได้ของรางวัลทั้งหมดเลย อึ๊บ และสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เก้าสิบเก้าเลยเนาะส่วน อี พี หน้าก็ อี พี ที่หนึ่งร้อยผมก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้พวกคุณมาร่วมสนุกกันเออในการจับแจกรางวัลมีรางวัลแจกแน่นอน อี พี ที่หนึ่งร้อยส่วนรางวัลจะเป็นอะไรนั้นก็คอยติดตามกันดูล่ะสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไปและสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบาย